ประมาณ10 กิโล อุณหภูมิหน้ารถ เอาครับสมาชิกผู้ร่วมทริป ชัยกลาด ดูเป้ดิดูเป้ อันนี้เป้ อันนี้ เต็มเต็ม ทางขึ้นนะครับ กำลังเดินครับ
สู้ๆครับ
ตอนนี้เราผ่านเนินเสือโคร่งมาแล้วนะครับ
เหลือ
เหลือเนินสุดท้าย ตอนนี้เห็นเนินแล้ว พักเอาแรงครับ ท้อ
โชว์เนินหน่อย
นู่นครับเนิน
ยอดเขาที่กำลังจะไปครับ
ยอดเขาที่กำลังจะไปนู่น
จากที่ดูแล้วคงใช้แรงไม่เยอะในการเดินนะครับ เพราะที่ผ่านมามันยากแล้ว เนินที่เห็นนี่คือจิ๊บจิ๊บนะครับ
นู่นครับ เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่น นี่ดึงภาพมาสุดแล้วนะครับ เนินมรณะครับ ดูความ ชุ่มชื้น ว่ามันชื้นขนาดไหน เหมือนใครเอาพรมมาปูไว้เลย เหนื่อยครับเหนื่อยทริปนี้สะบักสะบอมที่สุด ตะคริวขึ้นตั้งแต่2 กิโล 2 กิโลแรก ทริปนี้คุณชัยชิลมากครับ แรงเหลือ แรงเหลือทริปนี้ยอมแพ้ยอมแพ้
กระโดดกระโดดโชว์ <laughs> เหลือเหลือเหลือ
<laughs> นี่ตรงนี้สวยครับตรงนี้สวย ที่ถ่ายรูปแล้วมีแรงนะ สวยมากให้ดูความชุ่มชื้นของ พื้นที่แถวนี้ หมอกทั้งนั้นเลยนะครับข้างบน หมอก
หมอกหรือเมฆแล้วเนี่ย
ทริปนี้ ยอมแพ้ครับ เอาใหม่กลับไปฟิตใหม่ จบข่าว นู่นคน
ใช่
เห็นคนไหมครับ ลิบลิบสีส้มส้ม
ดีนะเขาใส่สีส้มมานะ
เราต้องขึ้นไปถึงยอดนู่น เหลือนิดเดียวเองครับ บนยอดนู้น ตั้งแต่เหนื่อยสุดๆเนินมรณะ วิว เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนจะเห็นพาโนรามา360องศา คุณชัยยังไหวอยู่ยังฟิต
โดดโชว์ครับ
วิวครับ โอ้สวยมาก หมอกเรียกเขาอากาศเย็นสบาย
อันนี้น่าจะสูงเทียมเมฆแล้วไม่น่าจะใช่หมอกแล้ว เขาสูงเทียมเมฆแล้ว
ดูสภาพครับดูสภาพ หน้าซีดเป็นไก่ต้มละ ตะคริวขึ้นทั้งสองขา ดูครับ ถึงแล้วครับ ผู้พิชิตลานสนภูสอยดาวแบบสะบักสะบอม
อากาศดีลมเย็นหมอกมี
ลมเย็น ดูหมอกก่อนครับดูหมอก
อย่างกับสวิตเซอร์แลนด์
นี่หมอกครับหมอก หมอกทั้งนั้นเลย สวยมาก แต่ต้องแลกมา กับหยาดเหงื่อและน้ำตา
ไหลพราก
ลานสนอยู่นู่นครับ โอเค เดี๋ยวขอไปจัดการที่หลับที่นอนก่อน
เดี๋ยวผมไปตัดต่อ พอโคหัวป่านะครับของแท้
กำลังดงข้าวอยู่
ทำอะไรครับ
ดิบหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้
<laughs>
เหนื่อย
อะไรก็ได้ให้กินได้พอแล้วครับ
แต่คืนนี้เนี่ย
หิวสุดๆบรรยากาศดีมาก
แสงโสมเหรียญทอง <laughs> พ่อครัวเมา
<laughs> On the rock
บรรยากาศเต็นท์รอบๆข้าง
บรรยากาศก็หมอกเยอะมองเห็นได้ไม่ไกลนะครับ
หมอกเยอะมากนี่คุณชายส่องมาหน่อยนี่ หมอกเยอะมาก ดาวเดิมไม่ต้องหวังแล้ววันนี้
อาหารมื้อค่ำวันแรกครับ
ยังไม่มีเวลาไปถ่ายรูปเลย
ซี่โครงแหนมทอดกับปลากระป๋องแตก
ตอนนี้เวลา 17:54 น.หมอกครับ บรรยากาศ ที่นอนคุณชัย อันนี้อิ่มแล้วครับ เช้าวันที่สอง เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย หนาวมาก ถุงนอนไม่มี กำลัง ต้มน้ำชงกาแฟไม่ไหวแล้วครับหนาว เมื่อคืนต้องลุกขึ้นมา หาเสื้อใส่3 ชั้น พร้อมด้วยเสื้อกันหนาว1ตัว เปลสนามไม่มีถุงนอนหนาวสุดๆ คุณชัยยังไม่ตื่น ยังไม่มีใครตื่นเลยเพราะว่า ฝนตก ทั้งคืน โชคดีที่ได้ ไฟชีตตัวนี้ทำให้มีที่นั่งหลบฝน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ฝนจะตกทั้งวัน จะได้ออกไปถ่ายรูปหรือเปล่า สวัสดีเช้าวันที่สองหลังจาก สะบักสะบอมจากเดินขึ้นมาเมื่อวาน เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวท่องเที่ยวสองแผ่นดิน
จุดชมวิวท่องเที่ยวสองแผ่นดินนะครับ อันนี้คือหลักเขตแดน ด้านที่เรายืนถ่ายอยู่นี่เป็นเขตแดนประเทศไทย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวประเทศลาว ตอนนี้เราข้ามมาอยู่ประเทศลาวแล้วนะครับ <laughs> เช้าวันนี้หมอกก็ยัง เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน พระอาทิตย์ยังไม่ทำงาน
เหมือนอยู่โลกอีกโลกหนึ่งเลย
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับไม่เคยเห็นว่ามันจะมีที่ไหนเหมือน วิวบนลานสน บนนู้นที่มองอะไรไม่เห็นคือยอดสูงสุดของภูสอยดาว 2,200 กว่าเมตร มีหลักเขตแบบนี้อีกหนึ่งอันอยู่ข้างบนนู่น
มื้อเที่ยง
Coffee Break ตอนประมาณ 11 โมงหลังจากไปเดินมารอบนึงหมดแรง
เดี๋ยวมื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวเหนียวกับเนื้อทอดนะครับ
Coffee Break ข้าวเหนียวเนื้อทอดจัดเต็มมื้อเย็น เคลียร์ของให้หมด
อุ่นข้าวเหนียวยังไงเนี่ยเอาข้าวเหนียวไปต้มไหม
ที่นอนอันแสนสุขของเราคืนนี้
ผ่านการปรับปรุงใหม่ครับ น้ำไม่รั่วแบบเมื่อคืนแน่นอน
ตรงนู้นเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่เข้ามากันนะครับ สาวเติม กำลังทำมื้อเที่ยงกันอยู่ น้ำตกสายทิพย์ครับ ลื่นมาก อันนี้ทางที่ลงมา น้ำตกมีนิดเดียวมอสขึ้นเต็มไปหมด ก็ถึงวันที่ต้อง โบกมือลาภูสอยดาว วันนี้ เป้ทั้งหมด ให้ลูกหาบแบกลง เนื่องจากว่าตอน ขามา เดี้ยง วันลงฝนตก ปล่อยๆน่าจะต้องแค่นี้แล้วเพราะฝนเริ่มลงคุณชัย ตอนนี้
ตอน เดินลงมาได้ 3 กิโลแล้วครับ
กำลังเดินลง
ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง
เริ่มเดินลงตอน 8:30 ใช่ไหม
ประมาณนั้น
8:30 ตอนนี้ 9:02 เดินมาได้3 กิโลครึ่งทาง
โอ้ทำไมเดินลงมันง่ายอย่างนี้
สุดยอดมาก
แนะนำให้มาเลยครับ
เพื่อนเปียกสนใจไหม สนใจมาได้นะ
รอเพื่อนเปียกคนเดียวเลยเนี่ย
นี่ ทางเดิน ที่จะขึ้นทางลงทางเดียวกัน เดินป่าจริงๆแต่ขาลงเดินตัวปลิว
ไม่มีอะไรยากลำบากจัดมาเพื่อนเปียก
จิบจิบ 6.5 กิโลขาขึ้นใช้เวลา เท่าไหร่อะ
3-4 ชั่วโมง ก็ค่อยเดินถ่ายรูปมา
คุณชัยอย่าหลอกคุณเปียกเด้ ขาขึ้นเริ่มออกจากที่ทำการตอนประมาณ 8:30 นิดๆเกือบ 9 โมง ถึงยอดลานสนประมาณ 3 โมงตรง สบายเดินเรื่อยๆ ขาลงนี่ฝนตกครับขาขึ้นฝนไม่ตก
เนื้อตัวสดชื่นชุ่มชื่นทั้งวัน
สภาพทางลงครับตอนขึ้นกันมาได้ยังไงไม่รู้ ตอนลงยังต้องกระย่องกระแย่งลง
ตอนขึ้นตัวปลิวขึ้นมาเลย
นี่ระดับสายตาครับ ทางลง
31
ขึ้นมาได้ยังไงแบกของด้วย10 เมตรพัก10 เมตรพัก วิดีโอ
ตอนนี้เดินมา4 โลแล้วนะครับจากยอดภูสอยดาว รู้สึกว่าชิวๆมากแปลกใจ ว่าทำไมเดินภูสอยดาวง่ายอย่างนี้ เหงื่อไม่มีอู้